สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พามาชมบรรยากาศ ริมโขงสุดชิคนะคะ ของนครพนมเรา บรรยากาศนะคะก็ โล่งนะคะตอนนี้มีต้นหางนกยูงนะคะมีดอกสีส้มนะคะ สีส้มเลยสวยงาม แล้วก็มีดอกพุทธรักษาริมโขงนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะเหมือนฝนกำลังจะตก นะคะ สวยมากค่ะทุกคนค่ะ นครพนมบ้านเรา หญ้าก็จะขึ้นรกนิดนึงนะคะแต่ว่า กันริมฝั่งตลิ่งได้ดีนะคะไม่ให้ดินมันทรุดลงนะคะ กำลังกินไส้เดือนเลยนกน้อย ดูนะคะบรรยากาศนะคะใครที่ยังไม่เคยมานะคะก็ตอนนี้ยัง เป็นช่วงวิกฤตของประเทศเราอยู่นะคะหลายจังหวัดก็อยู่ในพื้นที่สีแดงนะคะพื้นที่เสี่ยง นะคะอันนี้เป็นดอกไม้ ที่มีสีสันสวยงามเช่นกันนะคะดอกพุทธรักษา อ๋อแล้วเราก็จะพาแพลนไปที่เรือนะคะ เรือหาปลา นะคะ อาจจะสายไปสายมานะคะมือไม่นิ่ง ดูนะคะวิวโขงนะคะ สวยงามมากนะคะเราถ่ายด้วยภาพจากโทรศัพท์นะคะ ซูมได้ไม่ไกลนะคะอันนี้เราชอบภูเขาลูกนี้มาก นะคะ สวยมากนะคะ สวยไหมคะทุกคนคะ สุดลูกหูลูกตานะคะภูเขา ของจังหวัด ได้เห็นแบบภาพบรรยากาศของฝั่งลาวนะคะฝั่งลาว สวยจริงๆค่ะทุกคน เมฆลอยต่ำนะคะ เหมือนฝนจะตก คนหาปลานะคะ ตรงนั้นจะเป็นเกาะกลางนะคะเกาะกลางแม่น้ำโขงนะคะ ว้าวสวยงามจริงๆค่ะทุกคน นครพนมบ้านเรา เดี๋ยวให้มาดูฝั่ง นครพนมนะคะ นี่ก็คือไปรษณีย์นะคะ ตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ นี่ก็สถานีตำรวจนะคะ บรรยากาศนะธงชาติสวยงามนะคะโบกสะบัด อยากให้มาชมนะคะ ก็ตอนนี้ก็เงียบสงบดีนะคะ เพราะว่าโควิดก็ขอให้คนป้องกันนะคะ ดูแลตัวเอง จากสถานการณ์นี้ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะ ดอกไม้ตัวนี้นะคะ จะมีหลากสี จะมีสีนี้นะคะ สีส้ม สีเหลืองนะคะ เหลืองส้ม เหลือง นะคะ แล้วก็เป็น สีชมพู สีแดงนะคะ มีหลายสี สีขาวก็มีนะคะ เราจะพาเดินดูนะคะ เดินดูบรรยากาศตรงนี้นะคะ สวยไหมคะทุกคน สวยมากค่ะทุกคน อันนั้นจะเป็นสะพานจักรยานนะคะ ที่ให้เราสามารถเดินได้นะคะ เดินชมบรรยากาศ ยามเช้ายามเย็นนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมาก แล้วก็ดีมากด้วยนะคะ ตอนนี้ ต้นไม้นะคะ ริมโขง นะคะ นี่คือต้นหางนกยูงนะคะ ต้นหางนกยูง เนี่ยค่ะ ดอกเขาจะมีสีส้มสดใสสวยงามนะคะ นะคะ โล่งมากเลยค่ะทุกคน โอเคนะคะ ขออนุญาต พาชมบรรยากาศ นครพนมเพียงเท่านี้นะคะ ปิดท้ายด้วยวิว